เพื่อสามตัวเมื่อกี้อีกลงมามันได้จิม,ม,นมเลมนลไปส่วนเน,วนี่ยบอกว่าม่เห็นมีอะไรเลยด้วยมันใหญ่มันไม่มีอะไรเลยถ่ายไม่ทันพี่กกคาร์เตอร์พี่มัวจะถ่ายข้างบนเมื่อกี้ รามันีนนะนามานเนาะราเป็นเ,นเนห,หเี่ยวเขาจะได้ไหมอ่ะเอเอได้จอบนี้